กินให้ดูแลลูกหลานที่เฮ็ดงานมุงหลังคาโกดังทั้งที่สถานทั้งหลายทั้งปวงปกปักรักษาลูกหลานให้มีความสุขความเจริญปลอดภัยทำงานให้ลุล่วงไปด้วยดีไปสิ่งที่ทั้งหลาย ปวงเจ้าของโกดังเจ้าของสถานีทั้งปวงจะมาปกปักรักษาลูกหลานให้มันที่มันเหตุการณ์ให้งานให้มันแล้วล่วงไปได้ดีเด้อจ้า เถอะ มา ตามลูกศิษย์ลูกหา
ปักไว้เลยบาดนี้ นี่คือเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นครับสิเฮ็ดงาน
มีทุกอย่าง มี
สิขึ้นงานใหม่เส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทานเพิ่น
เป็ดไก่
เฮ็ดตามคำโบราณเพิ่นพาเว้าพากล่าวก็เฮ็ดไปตามนั้นแหละครับ
ดูแลลูกหลานให้อยู่ดีมีสุขแหละ งานไปล่วงไปด้วยดีนี่แหละ อ๋อ นี่แหละ
หมากพูนเด้กับปักขึ้นมาพูนเด้
นี่แหละครับหน้าที่งานตรงนี้แหละนี่
เอาพากันมากินให้อิ่มหนำสำราญเด้อ
นี่แหละ
ได้ทุกคน
ทั้งหลายเจ้าของโกดังสถานที่ทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ
รับปากรับคำเพิ่นแล้วก็ได้ไปเฮ็ดให้เพิ่นแหละครับ
สร้างได้มา ให้ทาน งานลุล่วงไปได้ดี
ไปส่งเฮาว่าสิเก็บเสื้อ
ทุกคนเจริญให้ทำงานให้ลุล่วงไปด้วยดี
ให้พ้นไปจากภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างเด้
งานแล้วก็สิ ให้ไม่ อย่างจะมารบกวน
อเจ้า ที่เจ้าทางเด้อที่สมรักษาอยู่นี่ก็ได้
เอาแม่พ่อ
ทุกผู้ทุกคนที่เฮ็ดงานนำกันนี่ละ
ที่ดูแลให้
บอกเพิ่นบ่ว่าเสร็จแล้วก็สิเลี้ยงอีก
ก็บอกอยู่นี่เนี่ย เสร็จแล้วก็สิให้กินอีกเรียกอีก
นี่แหละครับสิเฮ็ดนี่แหละครับ ผู้เฒ่าเอ็นดี้ไปแล้วครับ ผู้เฒ่าเอ็นดี้กำลังสิไปครับ บายกับบายคนเดียวกับมาทำงานกันก็คือเก่าตัวเนาะ
ครับครับครับ
ทำให้งานกันก็สิมาไหว้พระสุคนเพิ่นบ่ กับผู้เดียวเพิ่นก็รักษาเพิ่นตัวเพิ่นได้กินอยู่กินเต็มแล้วเพิ่นก็สิเบิ่งเพิ่นก็สิแย่งเฮาแหละเนาะ
กูขี้กูคุย
นี่แหละครับโกดังนี่แหละครับเนี่ย เบิดทุกโกดังแล้วครับซ่อมแซมอยู่นี่ครับ กำลังสิลงงานมื้ออื่นนี่ก็เส้นไหว้ เจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นให้เพิ่นรักสมรักษาให้เพิ่นได้กินอยู่กินเต็มให้อิ่มๆ เพิ่นก็สิรักสมรักษาเสร็จแล้วก็จะสิมาไหว้เพิ่นใหม่ล่ะครับ นี่ล่ะนี่แถวนี่ล่ะนี่ สิซ่อมแซม เหมาเพิ่นมา เฮ็ดบ่มีเงินเหมาเพิ่นมาเฮ็ดบ่ได้เงินเดี๋ยวทำใช้ นี่แหละครับผู้ให้เฝ้า ท่าเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่น อันนี้ก็เป็นคนเก่าคนแก่อยู่นี่แหละครับเนี่ย เฮ็ดงานอยู่นี่แหละเนี่ย นั่นคือจะลงไปท่าเรือครับ นี่ท่าเรือของท่าน นี่แหละครับรถมืออื่นก็ทำงานนะครับ ยกคนขึ้น ยกขึ้นไปหลังคาไปเฮ็ดงาน นี่นะครับตึ้งโฟล์คลิฟต์ตึ้งแทรกเตอร์ สิใส่ในหน้างานยกคนขึ้นเอาคนลงครับ อันนี้ก็แม่นครับโกดังนี่ครับนี่ก็แม่นครับที่มันแตกๆครับ มันแตกๆก็แม่นแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไอ้โกดังแปดโกดังแปดก็เฮ็ดครับ นี่คือออฟฟิศครับนี่ครับ นี่ก็อนาคตซ่อมครับนี่ไก่ครับนี่ ซ่อมแซมใหม่ ผมบ่าวต๊อกกันเลยเฮ็ดครับ รับเหมาเฮ็ดเพิ่นของเพิ่นอยู่นี่ เฮ็ดนิดๆหน่อยๆครับจะซ่อมแซม เหมาเพิ่นมา กะราคาก็เอาได้อยู่ครับ คู่นี่ก็แม่นก็แม่นสิแม่นสิเฮ็ดอยู่นะครับนี่ครับนี่ ลงฝากโค้งนั่นไปก็แม่นน้ำแหละครับแม่น้ำบางปะกง นี่ก็คือโกดัง แปดครับนี่ก็เฮ็ดครับนี่ครับ นี่มันไอ้ที่เราเห็นขาวๆนะมันพังครับเห็นไหมเบิดละที่เลยขาวๆนี่ครับ ปุผะมันเอากระเบื้องเก่าออกกระเบื้องยัดครับ ที่เราเห็นขาวๆอยู่นี่ นี่คือ โกดัง แปดครับ ที่เราเส้นไหว้นะโกดังหกครับ นี่นะครับ ที่ขาวๆเห็นขาวๆนี่ซ่อมไม่เบิดแล้วครับ ผมบ่าวต๊อกครับมา เฮ็ดมาเหมาเพิ่นอยู่นี่ครับ นี่ครับถ้าเป็นไปได้นี่ก็มีแต่ที่ซ่อมล่ะครับนี่ นี่คือโกดังเก่าครับ อันนี้ก็จะได้ซ่อมแซมอีกครับ พุ่นอยู่ สุดกองพุ่นเป็นขาวๆพุ่นจะเปลี่ยนใหม่เบิดแล้วครับนี่โกดังเก่า นี่คือโกดัง10ครับ เนี่ยไอ้ที่เราเห็นนั่นแตกใส่ข้างก็ได้เปลี่ยนใหม่เบิดแล้วครับนี่ครับ กับข้างในมันครับ ข้างในเห็นขาวๆก็ได้ซ่อมใหม่เบิดแล้วครับ แต่เบิ่งงั้นสีแล้วจักมือยังสีแล้วครับ สิรอเฮ็ดกับหมู่พวกกันหลายคนครับจ้างคน มาเฮ็ดครับ ผมสิได้ย่างกลับไปพุ่นละครับไปโกดัง6พุ่นละครับ พุ่นโกดัง6ที่เราเห็นรถผมจอดอยู่พุ่น รถบ่าวต๊อกจอดอยู่พุ่น ก็มีอยู่6 7 6 7 8 9 10เฮ็ดตั้งแต่3แล้วครับ3หกกว่าที่10แล้วครับ ซ่อมแซมใหม่ปรับปรุงครับ อยู่ติดถนน สุขุมวิทสายเก่า สิไปคลองด่านนี่แหละครับติดกับถนนสุขุมวิทเลยนะครับเด้อ นี่แหละครับรถผมก็จอดอยู่นะครับรถจอดอยู่นี่แหละมาเส้นว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ต้องรอเพิ่นก่อนแหละครับ นี่แหละครับลูก ก็ผุพังหลายพอสมควรครับ ซ่อมแซมใหม่ แม่นเบิดแหละครับที่เป็นรูอยู่นี่ครับ ลื้อลงมาแหละครับ เป็นแหละครับ แถบนี้ผมว่าแม่นเบิดแถบแหละครับนี่ลื้อไม่เบิดแหละครับนี่ 600-700 แผ่นครับ นี่ลื้อไม่เบิดแหละครับ นี่กระเบื้องเอามายังบ่เคืองครับนี่ครับต้องเอามาอีก2เทียทำนี่ครับ นี่แหละครับ งานที่จะเฮ็ด ก็เป็นงานคนจบสูงแน่นะครับเด้อ อยู่สูงเนาะอยู่สูงอยู่หลายเติบนะครับ ก็พอสมควรพอเฮ็ดอยู่ ยังก็
เป็นของผู้หญิงใน จังหวะ นี่เป็นขวด สีแดงสีเขียว
แล้วก็ดังต่อไปบ่
นั่นแหละสามหลังแหละ แต่หลังนี่มันคือโหด
ต้องถามผู้หูจักเนาะ
เอาจุดๆกันเนาะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปท่าเรือครับ ท่าเรือลอกิมเสงครับเบิ่งแม่น้ำบางปะกงครับมันขึ้นๆลงๆครับ นี่คือล่างครับล่างที่เอาเรือลงน้ำมันลงเรือ มันก็จะไหลจากนี่แหละครับไปครับ ไหลพุ่นเรือใหญ่ก็จะไปจอดถ่ายพุ่นนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นี่แหละครับคือน้ำบางปะกงครับน้ำบางปะกง เรือแก๊สครับเรือแก๊สเพิ่นถ่าเอาแก๊สมาส่งแก๊สครับ
ผู้ใดเป่าอันนั้นเจ้าหมาสิบ่ขึ้น
ลุงยอด นี่นะครับแม่น้ำบางปะกงน้ำขึ้นขึ้นลงลงครับ นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งเอาเลยแต่บ่เคยเห็นก็ได้ที่เขาร้องเพลงน้ำขึ้นขึ้นลงลงกับมองนี่แหละครับ มีเรือใหญ่อยู่ครับ พุ่นอันเขาที่เห็นแล้วเห็นก็คือชลบุรีครับ เห็นเขาลูกคนชลบุรี เรือให้เจ้าเซาไปตกปลากำลังแล่นเข้ามาครับ อันที่เราเห็นเรือลายก็คือฝั่งตลาดลาวคือฝั่งตลาดครับ ตลาดยามมื้อเช้าครับ นี่ครับแม่น้ำบางปะกง ที่เราเห็นคือเกษตรครับ เกษตรรุ่งเรือง นั่นละเกษตรรุ่งเรืองอันเล็กซีสักลาแหละครับ อันนี้คือยูนิแก๊สครับ ที่เก็บแก๊สเขา เรือเจ้าเซาไป ตกปลา นี่กันนั่งตกเบ็ดครับ อาหารเสริม ได้ตัวใหญ่เที่ยววะนี่
เมื่อนั้นเด็ดอันเฮาได้นะ เมื่อเจ้าเขามาละออกไปเฮาได้2 โลกว่าทางพ่อนะปางกิ้วปางกิ้ว
ปลาหยัง หางกิ้ว
เออ
มื้อนี้ได้ตัวแล้ว
น้ำลงนี่แหละ นี่ได้
น้ำลงเพราะว่ามันบ่ค่อยมีปลานะน้ำลง
เฮาเมื่อนั้นน้ำลงสิแหละจนแห้งเฮาลากกันไปติดโคนเลย มันตาบอดกินของเฮาพ่อ
<laughs> ปลาตาบอด
เออ
เอาขึ้นตัวใหญ่มาให้เบิ่งดู ฮะ
ซื้อมาได้15มื้อ ว่าตูดพังว่าซั่น
ตูดอันใด
ตูดที่เสียบอะนะ
เออ
มื้อแรกก็เสียบได้มันพอเบิ่งอัน หนังม้วนแล้วบ่ล่ะ กลางคืนบ่ล่ะตอนเช้าจะไปเสียบมันบ่เข้า อยู่ดีๆก็บ่เข้านี่นะ
มันวนจากได้ไหมเนาะ
บ่แม่นเพิ่งซื้อมาได้15มื้อเขามีประกันแล้วเขาเลยไปซ่อมให้
แกพอเสือไหมตัวขึ้นอันนี้แล้ว
ก็อันเขาค้ำประกันให้เขาไปซ่อมเอาส่งเขาศูนย์แล้วเขาว่านะ